สวัสดีครับร้านบันเทิงซาวด์ครับ วันนี้นะครับจะจัดดอก Kane นะครับ 5 รุ่น 5 รุ่นนะครับ จะเป็นพริกขี้หนู โครงหล่อมรกต ดอก AB 600 บวกนะครับ แล้วก็ Kane 12 E 500S แล้วก็ 12 BM นะครับ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบเสียงกลางนะครับ กับตู้1คูณ1ของร้านนะครับว่าจะดังอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะพาชมกันแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวรอประกอบแป๊บหนึ่งครับ จะรอสักครู่ เรียบร้อยครับผม 5 แบบ 5 ชุดนะครับสำหรับดอก Kane เดี๋ยวเราจะมา test เสียงกันนะครับ5แบบตู้เดียวนะครับนี่ตู้ดอกหนึ่งนะครับ เป็นของ Kane มรกตนะครับผม โอเคเรามา test เสียงกันครับ ครับผมได้เวลาทดสอบนะครับสำหรับดอก 12 นิ้ว Kane นะครับทั้ง 5 รุ่นนะครับทั้ง 5 รุ่น 5 ดอกนะครับ วันนี้ทดสอบพร้อมกับตู้1คูณ1ของ UFO นะครับเป็นตู้จากทางร้านนะครับ พร้อมด้วยเครื่องปรุงนะครับมีแค่ cross นะครับ cross แล้วก็มี power นะครับ1แท่นนะครับ ด้วยการทดสอบระบบเสียงโดยอาจารย์หลิวเหล่าซือนะครับ มาชมกันเลยก็แล้วกันนะครับ ดอกแรกก็จะเป็น ดอก BM นะครับ ดอก Kane BM รุ่นนี้ 600 วัตต์นะครับ นี่นะครับดอกนี้นะครับ โอเคนะครับ ผ่านไปดอก BM นะครับ ชมใบที่ 2 นะครับ ดอกนี้เป็นดอก 22 500S ครับ นี่นะครับ 22 500S ครับ ใช้ความถี่ตัดความถี่ที่ 140 เท่ากันนะครับ E 12 500S ครับผม ดอกต่อไปนะครับเป็น AB 600 บวกนะครับ AB 600 บวก ครับฟังเสียงครับ โอเคนะครับผม ต่อมาสุดท้ายของแถวนี้ก็จะเป็นดอกพริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนูตัว นี้แหลมจะเป็นแหลมของคอม44นะครับ นี้จะได้ความใสหน่อยนึงนะครับความใส ตู้ UFO 1x1 นะครับ นี่คือดอกพริกขี้หนูนะครับแล้วก็แหลมคอม44นะครับจะเห็นความแตกต่างนิดนึงก็คือเป็นเสียงแหลมที่ใสนะครับแล้วก็ดอกสุดท้ายครับเป็นของ คาเนะมรกตครับตัวนี้เป็นโครง ปั๊มธรรมดานะครับโครงปั๊มธรรมดา ดอกมรกต400 วัตต์นะครับ โอเคนะครับผ่านไปกับการทดสอบนะครับเราจะไม่ตัดสินใจว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหนนะครับให้ท่านตัดสินใจ แล้วก็มาชมเองได้นะครับที่ร้านบันเทิงซาวด์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม085ครับ011 22แล้วก็55นะครับสนใจดอก ตัวไหนก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยได้นะครับแอดไลน์เข้ามา 0850112255 ครับ ID Line 0850112255 ครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ